มีน้องๆถามมาว่าคอร์ส TPAT สาม พี่ตั้วดียังไงทำไมรุ่นพี่เรียนแล้วคะแนนปัง พี่จะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าน้องอยากอัพคะแนน TPAT สาม นะครับเพื่อใช้เป็นแต้มต่อในการยื่นสอบเข้ามหาลัยเนี่ยโดยเฉพาะคณะวิศวกรรมศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็วิศวสุขภาพเนี่ยพี่อยากจะแนะนำคอร์สนี้มากๆเลยนะครับ ต้องคอร์สนี้เลยครับ TPAT สาม เวอร์ชันใหม่อัปเดตตรงตามแนวข้อสอบล่าสุด โจทย์เข้มข้นมากกว่า แปดร้อย ข้อ ครบทุก part ครบทุกจุดที่น้องต้องใช้สอบ โดยโจทย์นะครับจะไล่จากง่ายไปยากพร้อมเทคนิคทำโจทย์ที่น้องต้องร้องว้าว ด้วยเทคนิคกระชับเข้าใจง่าย ใช้สอบได้จริง โดยในเล่มหนึ่งนะครับก็คือด้านตัวเลขและมิติสัมพันธ์ มีโจทย์มากกว่า สี่ร้อย ข้อ ที่จะมีการนำ pattern ต่างๆนะครับในแต่ละด้านว่าเอ้ยต้องเทคนิคทำโจทย์ยังไงมีรูปแบบยังไงมาให้น้องได้เห็นน้องจะได้เข้าใจในการทำโจทย์นะครับซึ่งในเล่มนี้เนี่ยถ้าน้องเตรียมสอบให้พร้อมแล้วเนี่ยน้องสามารถใช้สอบ TGAT สอง ไปได้ด้วยนะครับก็คือเตรียมสอบครั้งเดียว แต่น้องสอบได้ สอง สนามสอบครับ ในเล่มสองครับก็จะเป็นโจทย์ด้านเชิงกลฟิสิกส์ความคิดความสนใจข่าวสารทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรม ด้วยโจทย์เข้มข้นมากกว่า สี่ร้อย ข้อ ถ้าใครเคยเตรียมสอบ part นี้เนี่ยจะรู้ว่าโจทย์เนี่ยหายากมาก พี่ก็ต้องไปหาจากต่างประเทศนะครับ ก็คัดมาให้แล้วทีละแนวให้น้องได้ฝึกทำให้พร้อมก่อนใครในการสอบ และสำหรับน้องที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ น้องต้องการสมัครวันนี้เนี่ยพี่มีโค้ดส่วนลดให้ สองร้อย บาท สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางนี้ได้เลย แล้วเจอกันในคอร์สนะครับน้องๆ กับครูพี่ตั้วออกแบบกระบวนการคิดพิชิตฟิสิกส์และวิศวะทุกสนามสอบครับ